สวัสดีครับ อยู่กับช่องตลาดพระไทยนะครับ วันนี้ก็ จะสิ้นปีนะผมก็เลย นำพระที่เก็บไว้นะบางส่วนนะครับมา ปล่อยให้สมาชิกที่สนใจแล้วกันครับ ก็ เดี๋ยวเรื่องราคานี่คือเดี๋ยวแคปองค์ที่ สนใจนะครับ แล้วก็ เสนอราคาทาง line ก็ได้นะครับ วงไว้เลยนะครับ ก็ พอใจราคาได้ก็ปล่อยให้แล้วกันนะครับ เนื่องจากพระมีค่อนข้างเยอะเดี๋ยวผมจะไล่ list ไปแล้วกันนะครับ ฝั่งไหนดี ซ้ายก่อนแล้วกัน ครับ ฝั่งซ้ายนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพระเนื้อประมาณนี้นะครับ เนื้อ สนใจองค์ไหนวงมาแล้วนะ capture แล้วก็วงมานะครับ พอดี ผมไม่ได้บอก พระอาจจะเยอะไปอะไรเงี้ยครับ คร่าวๆก็มีสมเด็จนะครับ แล้วมี หลวงพ่อปานครับ แล้วก็ พิมพ์ช่างหลวงนะครับ ไกเซอร์ แล้วก็มี วรคังอีกต้นนะครับ แล้วก็มีของ กูวังหน้ามา3องค์นะครับ องค์นี้เป็นของภาคเหนือครับสามหอมนะครับ ค่อนข้างสวยครับ องค์ใหญ่นิดนึงประมาณ3นิ้วได้ ต่อไปมาดูตรงกลางนะครับ อันนี้ก็ไกเซอร์นะครับ ตรงนี้เป็นเกรด7นะครับ เกรด7แล้วก็เกรด6ครับ แล้วก็มีเกรดบตูมนะครับทรงเจดีย์แล้วก็มีพิมพ์ระฆังนะครับ ในกล่องนี้เป็นปกโพนะครับ ปกโพน่าจะ18ใบครับ แล้วก็มีวรคังนะครับ อันนี้บางคุณพรม แล้วก็เป็นวรคังยุคต้นนะครับ พิมพ์ช่างหลวงนะครับ พิมพ์ช่างหลวงนะครับ แล้วก็มี บางลีลานะครับ2องค์ ตรงกลางนี่เป็นซุ้มกอนะครับ ซุ้มกอ สวยครับพิมพ์กนกเลี่ยม ชุดนี้น่าจะเป็น พระที่เก็บประมาณน่าจะสัก10ปีครับ เอามาใส่กรอบ แล้วก็มีนางพญานะครับ มีวัดระฆังยุคต้นนะครับ ด้านบนจะเป็นกิ่งนะครับ พระกิ่งและพระชัยวัฒน์ครับ มี กิ่งจับปลอนะครับ กิ่งเขมรครับ2องค์นะครับ ใต้ฐานมีเลข1อะไรเงี้ยครับ แล้วก็มีพระชัยนะครับ อันนี้เป็นกิ่งจับปลอครับองค์กลางตรงนี้นะครับ แล้วก็มีเหรียญครับ ตรงนี้เป็น หมาเห่าอีก มี มเหศวรนะครับแล้วก็ชินราชนะครับ จะดูองค์ไหนวงมานะครับพอดีค่อนข้างเยอะนะครับ capture แล้วก็ส่งทาง line นะครับเดี๋ยวรายละเอียดแล้วก็เดี๋ยวผมจะส่ง ตรงหน้า detail นะครับ โอเคครับคร่าวๆประมาณนี้ เปิดไม่แพงครับแล้วแต่สมาชิกที่ชอบเลยครับราคาว่ากันโอเคครับ